คนครับจากที่ผมไปจับปลามาเมื่อกี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดกระสอบให้ดูครับผมว่าได้กี่ตัวครับผม ดูไม่รอดแต่หากินเก่ง
มาต้าน
ยา จับโดยมือเปล่าเลยนะได้ปลาช่อนครับ เฮ้ยยาไม่เปล่าเลยวันนี้ เลยครับเดี๋ยวขึ้นบนก่อน ยา โอ้ยโจพี่ได้ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
ตีแกงครับตีแกงเก็กเติบ
โอ้ มอเติบแล้วใส่ปลาไก่หมากิดโอเคครับผมนี่ครับได้ปลาช่อนแล้วครับวันนี้ บอกเลยว่าม่านครับอยู่ไม่รอดแต่หากินเก่ง ผมพาทุกคนมาจับปลาไหลครับผม ผมเจอที่เด็ดๆครับผมดูครับนี่ผมล้วงไว้แล้วนะครับปลาไหลนะปลาไหลจะอยู่ในนี้แหละทุกคนเดี๋ยวผมจะจับให้ดู นี่ ได้เยอะแน่วันนี้ทุกคนนี่ตัวหนึ่งทุกคน เห็นไหมโอ้โหได้ อีกตัวหนึ่งโอ้โหดู มันเลยดูมันเลย จับยากนะครับปลาไหลนะ ผมบอกไว้ให้ นี่ครับทุกคน ผมได้ปลาไหลแล้วครับ2 ตัวครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแบ่งพี่ๆที่กองร้อยกินกันครับผม ดูครับ2 ตัวนี้น่าจะพอแล้วครับผมสำหรับวันนี้ครับไปทุกคนไปหาเมนูทำกันดีกว่าครับเดี๋ยวให้พี่กีแกงครับ ดูครับผมไป พอนี่ดูครับทุกคน นี่ ตอนนี้แหละ มันลาย นี่แหละครับ
เอา
สวัสดีครับทุกคนครับจากที่ผมไปจับปลามาเมื่อกี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดกระสอบให้ดูครับผมว่าได้กี่ตัวครับผมวันนี้ครับนี่ถุงพระราชทานด้วยนะครับไปดูเลยครับทุกคน นี่ ดูครับ นี่ ดู ปลาไหลนะ นี่ ดู ตัวใช้ได้เลยครับทุกคน ตัวใช้ได้เลยนี่ ตัวใช้ได้ครับผมนี่ปลาช่อน ดูครับ นี่ แล้วก็ปลา ได้แค่นี้ครับผม แค่นี้เองครับ มาครับผมนี่ปลาช่อนครับ1 2 3 4 ตัวนี่ปลาหลาดด้วยอุ้ย นี่ ดูปลาหลาดนะตัวเยอะนะ
ครับผม
บอกแล้วครับผมไม่ล่อแต่หากินเก่งครับนี่เลยครับปลาลาดครับ นี่ปลาอะไรนะ
ปลาติ้ง
ปลาทิ้งไม่ใช่ปลาลาดนี่ปลาลาดเยอะ
มันครับหมดเบอร์
นี่เลยโอ้ จับใส่ถุงกลับไปเม็ด ดูครับทุกคน เยอะอยู่นะ
นี่กบ กบ กบ
นี่กบกันครับ ได้กบสามตัวกัน ตัวใหญ่ๆ เบ้งๆ พี่ ผมว่าแล้ว ว่าได้พาเขาไปจับมั้งไงวะ เออ ปล่อยไล่ยาวไปเลย นี่ครับ เล่ ตัวแบบ ใส่น่ากินพี่ เล่
มาตาน
นี่ เล่ อย่า เอาครับ นี่แหละทุกคน โอ้ หลายโลเลย นี่กบกันครับ โอ้ ได้แค่นี้ครับวันนี้ครับ อยู่ไม่รอดแต่หากินเก่ง
มาตานก็
โอเคครับผม สวัสดีครับ